พิมพี่ขา พิมพี่ <laughs> มาหาแม่มานอน เร็วๆ มาเร็วๆ <laughs> มาเร็วๆ มา มา มาเร็วๆ อ่ะ กระดึบกระดึบมาเร็วๆ ตวมเตรียม ตวมเตรียม ออกมาจากหลอด <laughs> มาเร็วๆ มาเร็วๆ เอ้า เอ้า <laughs> จะถึงแม่ไหม มาเร็วๆ จ๊ะเอ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๊ะ โอ๊ย จะถึงเนี่ย มาเร็วๆ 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 มานอน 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 อุ้ย ผม <laughs> แม่ดึงยางมัดผมออก มา ขยับมา ขยับมา ใกล้ถึงแม่แล้ว ใกล้ถึงแม่แล้ว มา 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 อะ เตรียม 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 ออกมาจากหลอด มา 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 อุ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว อ่ะ จะถึงแล้ว มา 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 พิมพี่ขา อ่ะ พิมพี่ขา จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ เมื่อไหร่เธอจะนอนจ๊ะ โอ๊ย เอา เฮ้ย เฮ้ย กินนมอิ่มแล้วไม่นอนเลยเหรอ เอ๊ะ เอา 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 จับมือแม่ เอา หัวโขกเลย เอา จับหน่อย เอา จับหน่อย เอา จับหน่อย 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 เอา จับหน่อย จับหน่อย เอา เอา โอ้ย มาถึงแม่จนได้ เอา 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 มา มา มานอนเนาะ อ่ะ ยิ้มให้แม่ก่อน Good night ค่ะ เออ หัน เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น Good night ค่ะ ยิ้มสวยกัน Good night ค่ะ อ่ะ Good night ค่ะ หันมาก่อน หันมา Good night ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอา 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 ไหน ไหนหน้าพิมพี่อ่ะทีเนี้ย อ่ะ Good night ค่ะ Good night ค่ะ พอ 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 เอามา แม่ Good night ก่อน ยิ้มสวยก่อน